ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงาน ไตรมาสที่ หนึ่ง และไตรมาสที่ สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.อำเภออากาศอำนวย เป็นหน่วยงานในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภออากาศอำนวย ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภออากาศอำนวย สกร.อำเภออากาศอำนวย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรม ตามนโยบายและจุดเน้น ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ดังนี้ สร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ได้ดำเนินการจัดทำระบบการเรียนรู้ แอปพลิเคชัน สื่อดิจิทัล โดยการสร้างห้องเรียนออนไลน์ Google Site และการสร้างแอปพลิเคชัน ไลน์ Chatbot ซึ่งเป็นช่องทางการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ครบวงจร ผู้เรียนสามารถเข้าศึกษาเรียนรู้ ได้อย่างทั่วถึง ทุกที่ ทุกเวลา สอง ยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ และวิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ โดยการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ในการสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียน การสร้างระบบแจ้งผลการเรียนออนไลน์ รวมถึงการมีระบบแนะแนวทางสำหรับผู้เรียน และวางแผนทางเลือกการศึกษา ตามโครงการเยี่ยมบ้านนักศึกษา ซึ่งดำเนินการต่อเนื่องทุกภาคเรียน สาม ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้ดำเนินการพัฒนากระบวนการส่งเสริม ให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้ โดยการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน สกร.อำเภออากาศอำนวย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรม ตามนโยบายสำนักงานสกร.จังหวัดสกลนครดังนี้ หนึ่ง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาค หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดังนี้ โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาภาษาต่างประเทศ วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาไทย โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน กลุ่มสาระความรู้พื้นฐาน สาระทักษะการเรียนรู้ และสาระทักษะการดำเนินชีวิต การเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ได้ดำเนินการประสานและติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก มีจำนวนผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่ จุดเก้าห้า สอง การใช้หลักสูตรชีวีปันสุขในยุคดิจิทัล ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ได้ดำเนินการจัดโครงการชีวีปันสุขในยุคดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้เรียนในการใช้ชีวิตในยุคดิจิทัล ณ หอประชุมสกรอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภออากาศอำนวยทั้ง แปด ตำบล เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับพรบที่เกี่ยวข้องกับการใช้งาน การสืบค้นองค์ความรู้ และการป้องกันภัยคุกคามในการใช้สื่อดิจิทัล สาม การพัฒนาสื่อการเรียนการสอน และกระบวนการจัดการเรียนการสอนในโลกยุคใหม่ ได้ดำเนินการขยายผลให้กับบุคลากร สกรอำเภออากาศอำนวย โดยการจัดกิจกรรมตามโครงการ พัฒนาบุคลากรด้านการออกแบบสื่อการเรียน และกระบวนการจัดการเรียนการสอนในโลกยุคใหม่ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ หอประชุมสกรอำเภออากาศอำนวย ส่งผลให้ครูมีความรู้ เกิดทักษะการใช้เทคโนโลยี ในด้านการผลิตสื่อ การจัดการเรียนการสอน สามารถนำทักษะความรู้ที่ได้ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป สกรอำเภออากาศอำนวย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมต่อเนื่องดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สกรอำเภออากาศอำนวย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานการศึกษาตามอัธยาศัย โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย ซึ่งมีสมาชิกจำนวน สองพันห้าร้อยยี่สิบ คน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลายรูปแบบ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมแนะนำหนังสือใหม่ประจำสัปดาห์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน การจัดมุมหนังสือในส่วนราชการ สอง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประกอบด้วย กิจกรรม หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรจักสานจากไม้ไผ่ เป้าหมายจำนวน หก คน ผลการดำเนินงานจำนวน สิบสอง คน แบบชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมายจำนวน หกสิบ คน ผลการดำเนินงานจำนวน หกสิบหก คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน สี่ หลักสูตร ประกอบด้วย หนึ่ง หลักสูตรช่างปูน สอง หลักสูตรทอผ้าคลุมไหล่ย้อมคราม สาม หลักสูตรทอผ้ามัดหมี่ย้อมคราม ลายขิดเจ้าฟ้าสิริวัล สี่ หลักสูตรช่างทาสี กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมายจำนวน สองร้อยสี่สิบ คน ผลการดำเนินงานจำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน เจ็ด หลักสูตรประกอบด้วย หนึ่ง หลักสูตรการทำทุงสามมิติจากไหมพรม สอง หลักสูตรการทอผ้าครามลายขอซิซ่า สาม หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมคราม สี่ หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าคราม ห้า หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก หก หลักสูตรการทอผ้าพันคอย้อมคราม เจ็ด หลักสูตรการจักสานตะกร้าจากไม้ไผ่ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายจำนวน ยี่สิบหก คน ผลการดำเนินงานจำนวน ยี่สิบแปด คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ ศึกษาเรียนรู้การอนุรักษ์พันธุกรรมพืชงานเกษตร และเทคโนโลยีพื้นบ้านอีสาน ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียน ระดับประถมศึกษาจำนวน สามสิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่ร้อยหก คน รวมทั้งสิ้นจำนวน แปดร้อยสิบสี่ คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาภาษาต่างประเทศ โครงการพัฒนาทักษะทางวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการสอบ เอ็น เน็ต สาระความรู้พื้นฐาน สาระทักษะการเรียนรู้ และสาระการดำเนินชีวิต โครงการแข่งขันกีฬากศนเกม ระดับอำเภอ โครงการแข่งขันกีฬาสกรเกม ระดับจังหวัด ระดับกลุ่มจังหวัดสนม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสกลนคร โครงการแข่งขันกีฬาสกรเกม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ สนามกีฬากลาง จังหวัดมหาสารคาม การสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โครงการอบรมให้ความรู้ และแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โครงการอบรมยุวกาชาด หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ รุ่นที่ ห้าห้าห้า ทับสนหนึ่งสาม ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ หอประชุมสกรอำเภออากาศอำนวย จากการส่งเสริมให้นักศึกษาได้เห็นคุณค่า และตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้ การประพฤติตนเป็นพลเมืองที่ดี ส่งผลให้รับคัดเลือก เด็กและเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และได้เข้าพบคารวะนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย ยังคงขับเคลื่อนการดำเนินงานในประเด็นสำคัญต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ให้ความสำคัญในการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย การประชุม และนำมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยความรู้รักสามัคคี ทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กร โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงาน ให้ความสำคัญกับข้อมูลแผนการดำเนินงาน นำมาสู่การกำหนดแนวทาง การดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม สืบต่อไป